ไปดูความเคลื่อนไหวต่อไปกันครับคุณผู้ชมครับ ทางกรุงเทพมหานครพร้อมขับเคลื่อนการดำเนินงาน To be Number One ระดับเขตครับ นายแพทย์ชวินสิรินาครองปลัดกรุงเทพมหานครเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One กรุงเทพมหานครครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีหม่อมหลวงยุพดีสิริวัลที่ปรึกษาโครงการ To be Number One และเลขาธิการมูลนิธิ To be Number One พร้อมคณะกรรมการร่วมประชุมนะครับกรุงเทพมหานครได้มีการดำเนินการขับเคลื่อนการทำงานระดับเขตเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการดำเนินงานอย่างยั่งยืนโดยมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการอำนวยการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One เขตนะครับในการบูรณาการความร่วมมือในด้านต่างๆร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในพื้นที่ในการดำเนินงานนะครับเพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้มีการจัดตั้งชมรม To be Number One ในชุมชนสถานศึกษาสถานประกอบการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เขตนะครับพร้อมทั้งสนับสนุนให้สำนักงานเขตทั้ง ห้าสิบ เขตได้มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานเขต To be Number One รวมทั้งสนับสนุนการดำเนินงานในด้านต่างๆอาทิการประกวดเขต To be Number One ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การจัดอบรมผู้ปฏิบัติงานโครงการตลอดจนแกนนำสมาชิกชมรม To be Number One นะครับก็เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพในการดำเนินงานตามโครงการสนับสนุนการดำเนินงานกิจกรรมใครติดยายกมือขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับสนับสนุนการจัดตั้งชมรม To be Number One ทุกประเภทในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นต้นสำหรับจำนวนชมรม To be Number One ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนทั้งหมดนะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ชมรม ประกอบด้วยโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ชมรม สถานศึกษานอกสังกัดกรุงเทพมหานคร สี่สิบสาม ชมรม ชุมชน สองร้อยสาม ชมรม สถานประกอบการ สี่สิบสาม ชมรม ภาคีเครือข่ายสังกัดกระทรวงยุติธรรม ยี่สิบสอง ชมรม และมีชมรมเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชมรมนะครับได้แก่สถานที่ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดบ้านพิชิตใจ สำนักอนามัยเพิ่มอีกหนึ่งชมรมนะฮะ ครับเป็นความเคลื่อนไหวโครงการ To be Number One นะครับในการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการรณรงค์ป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่จะช่วยในเรื่องของการป้องกันยาเสพติดให้ พี่น้องประชาชนแล้วก็เยาวชนเนี่ยห่างไกลจากยาเสพติดได้มีกิจกรรมต่างๆทำในยามว่างนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนั่นเองครับ